สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สามสิบ สิงหาปี หกห้า นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารมีการประชุมวุฒิสภานะครับ เป็นการประชุม พิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี หกหก นะครับ ซึ่งส่งมาจาก สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ใน หนึ่งร้อยห้า วันนี้มาถึงวุฒิก็ ยี่สิบ วันนะครับ ก่อนอื่นจะไปเรื่อง ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณ ที่ผมทำเป็น ตอนที่ห้าเนี่ยนะครับ พอดีมันมีข่าวเรื่องของ อย่างเช่นเรื่องของน้ำท่วม เรื่องของภัยแล้งนะครับ เป็นเรื่องของผมว่าจะทำคลิปใน เรื่องของความมั่นคงในตอนที่สามเป็นเรื่องของภัยคุกคามนะครับ ภัยคุกคามของประเทศไทยตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความแตกแยกทางการเมืองนะครับ แต่ตอนนี้กลายมาเป็นเรื่องของ global warming กับน่าสนใจผมจะเอามาพูดนะครับ ในขอให้ติดตามนะครับ ในตอนของ เรื่องของความมั่นคงนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องของวุฒิสภานะครับ เรื่องของวุฒิสภาเนี่ยผมก็ติดตามนะครับ ตั้งแต่เรื่องของเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เรื่องของการ รับทราบแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม ที่จะใช้ปี หกหก ถึง เจ็ดสิบ เนี่ย อันนี้ก็น่าสนใจครับ ขอให้ติดตามจนแบ่งเป็นตอนๆนะครับ ต่อมาก็เรื่องเมื่อวานนะครับ เป็นเรื่องของการ เห็นชอบให้คือเป็นหน้าที่ของที่สภาที่ให้ความเห็นชอบ อัยการท่านใหม่นะครับ ท่านนาลีตันทเสถียรนะครับ เป็นอัยการสูงสุด ถือถือว่าเป็นอัยการสูงสุดผู้หญิงท่านแรกเลยนะครับ ท่านในข่าวของ เพจของ The Standard ลงว่าท่านเป็นเจ้าของคดีทำคดีเพชรซาอุด้วยนะครับ ดีผมก็มีหนังสือเกี่ยวกับคดีเพชรซาอุอยู่สองเล่มนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ inbox มาได้นะครับ แต่อันนี้จะอาจจะส่งต่อในราคานะครับ แต่ไม่แพงมีอยู่สองเล่มนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องคดีของเพชรซาอุนะครับ ขอให้ inbox มาเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้นะว่าหนังสือมีสองเล่มอยู่ข้างๆผมแล้วกันนะครับ ท่านต่อมาที่ท่านเลยท่านจบ Harvard อันนี้ผมก็ชอบเลยครับ ถ้าจบ Harvard เนี่ย ต้องเป็นคนเก่งมากๆเลยนะครับ ต่อมาในเรื่องของวุฒินะครับ ที่ผมนั่งฟังเรื่องของวุฒิเนี่ย หรือเรื่องของรัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสมาชิกนะครับ คือมันเป็นเรื่องที่สำคัญ เป็นความรู้ที่ เวลาเขาอภิปรายจะมีคนที่เก่งๆในสาขาต่างๆเนี่ยจะมาอภิปรายเนี่ยให้ความรู้นะครับ อาจจะใช้เวลานั่งฟังนานหน่อยจะได้ความรู้มากนะครับสำหรับท่านที่ทำงานไม่ได้มีโอกาสให้ฟังเนี่ยก็มาที่เพจของผมเนี่ยจะหาความรู้ในด้านของ คือประเทศเราเนี่ยปกครองแบบอำนาจสามฝ่ายก็จะมีฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายบริหารฝ่ายตุลาการนะครับ ฝ่ายนิติบัญญัติก็คือรัฐสภาเนี่ยมันจะเอาความรู้ที่ผมกลั่นกรองไว้แล้วมาพูดนะครับ แล้วก็เรื่องของ ฝ่ายบริหารก็คือคณะรัฐมนตรีเขาจะมีประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารนะครับคือในส่วนตัวผมเนี่ยได้สัมผัสงานพวกนี้มา ผมอยู่ทำงานอยู่แผนกการเมืองเนี่ยมันจะสัมผัสเกี่ยวกับ วาระการประชุมของครม.นะครับครม.ผมไม่เคยไปรับวาระประชุมครม.ก็เคย ไปรับวาระประชุมสภาก็เคยแต่ของสภาเนี่ยจะทำมากหน่อยของประชุมครม.เนี่ยจะอาจจะทำไม่ค่อยมากนะครับทำอยู่ประมาณปีไปรับวาระในตึกเก่านะครับตึกสีส้มสีอันเก่าไม่ใช่ตึกอันใหม่นะครับ พอรับวาระเสร็จก็จะมาเขาก็จะมาสรุปนะครับหัวหน้าแผนกแล้วก็นายทหารที่รับผิดชอบก็จะสรุปเกี่ยวกับให้รัฐมนตรีสรุปเรื่องวาระประชุมแล้ววันรุ่งขึ้นก็ไปประชุมแต่วาระไปรับวาระก็วันจันทร์อังคารก็จะไปประชุมนะครับ สภาก็เหมือนกันครับผมก็ไปรับวาระแล้วก็ไปสรุปให้ รัฐมนตรีแล้วเวลามาประชุมผมก็อยู่หลังบัลลังก์ ประชุมครม.ผมก็เคยไปนะครับ คณะกรรมการกลั่นกรองก็เคยไป คณะกรรมาธิการของสภาก็เคยไปครับก็ได้สัมผัสงานพวกนี้ก็เลย มาเรียนรู้ต่อพอทิ้งงานพวกนี้ไปสิบกว่าปีแล้วครับ อันนี้ก็เป็นรัฐธรรมนูญก็ฉบับใหม่เดี๋ยวแต่ก่อนใช้รัฐธรรมนูญปีสี่สิบนะครับ ต่อมาต่อเลยครับคือมันเป็นอำนาจสามฝ่ายนะครับแล้วก็ตุลาการด้วยผมก็เรียนด้านกฎหมายมาด้วยนะครับ คือรัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ย พอเปิดไปดูฉบับใหม่เนี่ยมีทั้งหมดสิบหกหมวดนะครับวุฒิสภาเนี่ยอยู่ในหมวดที่เจ็ดนะครับ อยู่ในหมวดที่เจ็ดที่ว่าด้วยรัฐสภาแต่วุฒิสภาเนี่ยอยู่ในส่วนที่สามนะครับส่วนสสอยู่ในส่วนที่สองนะครับ มันจะมีเรื่องของ การได้มาของ วุฒิสภาเนี่ยจะเป็นพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญของหมวดที่เจ็ดที่น่าสนใจผมกำลังสนใจคือเป็นแนวนโยบาย แห่งรัฐนะครับแนวนโยบายแห่งรัฐก็คือรัฐก็ต้องตากฎหมายนะครับแล้วจะมีเรื่องของการกำหนด การจัดทำนโยบายนะครับแล้วก็แผนยุทธศาสตร์อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าเป็นแผน แม่บทของประเทศนะครับก็จะมีในหมวดที่สิบหกก็น่าสนใจเรื่องการปฏิรูป ประเทศนะครับอันนี้ผมก็สนใจอยู่การปฏิรูปประเทศพอดีผมเข้าไปเปิดดูอ่ะได้ยินคำว่า Big อ่า Big Rock นะครับเหมือนแปลว่าหินใหญ่หรือไงเนี่ยเขาบอกว่ามันมาจากแนวคิดคือหินหินมันหนักมากถ้าเราขยื่นได้ก็เท่ากับเราไปปฏิรูปประเทศการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ ให้เกิดการปฏิรูปนี้ผมนั่งฟังอยู่ ในเว็บของ สถาบันพระปกเกล้านะครับ สถาบันพระปกเกล้าที่ก็เป็นสถาบันที่เขาทำงานทางด้าน การปฏิรูปการเมืองด้วยนะครับเขามีภารกิจในเรื่องของ เรื่องของให้ความรู้ด้านประชาธิปไตยนะครับก็จะมีหลักสูตรให้ประชาชนเรียนแล้วก็ จะเป็นของเยาวชนเรียนด้วยแล้วก็จะเรื่องของการปรับปรุงโครงสร้างและที่มา เนื้อหาของรัฐธรรมนูญเพื่อการปฏิรูปนะครับพอดีเข้าไปฟังก็จะมีอาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตรที่ผมชอบอันนี้ท่านอาจารย์ก็มีส่วนร่วมด้วยนะครับ พอดีพอพอเปิด YouTube ให้ฟังจะมีเด้งออกมาอันของอาจารย์สมรักจัดกระบวนพลนะครับอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกาและเป็นอดีตปปช.อดีตท่านก็พูด เรื่องของ นิติสงครามพอดีได้ยินศัพท์ใหม่ๆเรื่อยนะนิติสงครามก็เป็นเรื่องของ น่าจะเรื่องท่านอภิปรายในเรื่องของท่านพูดในเรื่องของ อยู่ช่องหนึ่งผมจำช่องไม่ได้ท่านพูดในเรื่องของคำสั่งเอ๊ะคำสั่งเนี่ยมันเป็นกฎหมายไหมคำสั่งของนักปฏิวัตินะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของรัฐาธิปัตย์รัฐาธิปัตย์มาจากไหนเนี่ยผมผมก็เคยฟังอาจารย์เทวาปริญญาเทวาแล้วมิตรเหมือนกันนะคำว่ารัฐาธิปัตย์เนี่ยก็ไม่มีในกฎหมายนะครับก็ไปเอามาจากไหนเหมือนกันอันนี้ก็เป็น เรื่องที่นักกฎหมายอาจจะต้องเข้าไปศึกษาอะไรพวกนี้เพราะว่าเราเป็นนิติรัฐนะครับการปกครองประเทศต้องปกครองประเทศด้วยกฎหมายนะครับกฎหมายที่ชอบ นะครับคืออันนี้ผมเข้าใจว่า บางทีเนี่ยถ้าเราทำตามเรื่องของกฎหมายอะไรเนี่ยเรามาอธิบายเรื่องกฎหมายเนี่ยกฎหมายมันเป็น ข้อบังคับระเบียบระเบียบการปกครองของประเทศอะไรก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาเวลาคนเขา ต่อสู้กันทางการเมืองการเมืองเราก็รู้ว่ามันเป็นเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์สินนะครับ คือเป็นการแย่งชิงนะครับ เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆให้กับกลุ่มของ ฝ่ายการเมืองคนใดฝ่ายการเมืองหนึ่งที่เขาต่อสู้กันเนี่ยเรื่องกฎหมายมันอาจจะบางทีมันก็ มันก็ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายเหมือนกันนะครับบางทีเรามานั่งอ่านเราเรียนกฎหมายเนี่ยนะครับ บางทีมันเป็นการแย่งชิงอำนาจนะครับ ทีนี้ เวลาดู YouTube อันหนึ่งมันจะมีเด้งไปอันถ้าเราสนใจเกี่ยวกับเรื่องด้านการเมืองมันก็จะมีเด้งให้เราอ่านพอดีก็ไปเก็บมาอ่านนะครับศัพท์ใหม่ๆครับ Big Lock ครับ Big Lock นี่ก็เป็นเรื่องของที่คณะรัฐมนตรีเขามีการอนุมัติมาแล้วนะครับ อนุมัติแผนปรับปรุงการปฏิรูปซึ่งมีอยู่ หกสิบสาม กิจการนะครับมีอยู่แปดร้อยกว่าโครงการนะครับในวงเงิน หกหมื่นหกพัน ล้านบาทนะครับ อันนี้เอาเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆมา ให้รับทราบนะครับ สำหรับผมนี่ก็จะติดตามเรื่องของการเมือง ไปเรื่อยๆนะครับเรื่องการปฏิรูปการเมืองแล้วอาจจะมี ถ้าเขามีหลักสูตรให้เข้าไปเรียนในสถาบันพระปกเกล้าในประชาชนทั่วไปเนี่ย ก็จะเข้าไปเรียนถ้าเป็นเรียนออนไลน์ก็จะดีมากเลยนะครับ คือในเรื่องของวุฒิเนี่ยนะครับวุฒิเขาจะมีอำนาจอำนาจในการพิจารณาและกลั่นกรองกฎหมายพระราชบัญญัติอะไรต่างๆเนี่ยครับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนะครับเราจะมีอำนาจในการ อนุมัติ พระราชกำหนดนะครับควบคุมการบริหารราชการแผ่นดินเช่นตั้งกระทู้ถาม อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมก็เคยเข้าไปฟังเข้าไปเลยทั้งวุฒิทั้งสสเนี่ยนะครับเข้าไปฟังอยู่ทำอยู่ประมาณสิบกว่าปีครับตั้งแต่มีหัวหน้าผมเป็นคนหนึ่งเป็นหัวหน้าการเมืองให้ผมไปที่ หลังบัลลังก์เลยครับแล้วก็ไป ไปห้อง ประธานรัฐสภาไปห้องรองประธานรัฐสภาที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องกระทู้นะครับกองการประชุมอันนี้ไปบ่อยมากนะครับ สำหรับในเรื่องของ ร่างพระราชบัญญัติเนี่ย คือทางรัฐบาลเนี่ยพอเข้าอนุมัติเสร็จครม.เนี่ยเขาก็มาเข้าที่รัฐสภาไปเข้าที่สสก่อนนะครับรับวาระที่สสนะครับวาระแรกวาระสองก็จะเป็นเรื่องของกรรมาธิการพิจารณานะครับ แล้วก็จะมาเข้าวาระสามมีการลงมตินะครับก็ผ่านไปให้บุตรอันเนี้ยนะครับ อันนี้เป็นตามกระบวนการตามกฎหมายนะครับ ในเรื่องของร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยทำไมเราต้องติดตามเราจะต้องไปติดตาม สมมุติเราสมมุติเราเป็นคนทั่วไปนะครับเราเป็นข้าราชการที่เกษียณแล้วเราจะมีเงินเก็บเงินก้อนอะไรเงี้ยเราจะลงทุนทำอะไรเราก็ต้องไปดูแผน แผนของงบประมาณนะครับในเรื่องของ งบลงทุนเนี่ยงบลงทุนมีเท่าไหร่ แล้วเราติดตามในส่วนของรัฐบาลในเรื่องของการลงทุนเนี่ยเขาเขาเอางบลงทุนไปลงทุนด้านอะไรบ้างเราคิดจะลงทุนในด้านของอย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์หรือจะลงทุนในหุ้นลงทุนอะไรเราจะได้รู้เรามีความรู้เราจะรู้ว่าลงทุนได้ถูกต้องนะครับหรือเราจะลงทุนเกี่ยวกับ สินค้าที่เกี่ยวกับผู้สูงอายุเช่น อาหารคลีนอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยเราจะได้ลงทุนถูกเพราะว่า เพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้คน พอเกษียณแล้วเนี่ยบางทีเขาเงินมันลดลงนะครับ บ้านก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนรถก็ต้องใช้นะครับรถอาจจะเก่าอาจจะต้องเปลี่ยนลูกหลานก็มีเยอะขึ้นอาจจะต้องเปลี่ยนบ้านหลังใหม่อะไรประมาณนี้มันอาจจะต้องหาเงินนะครับด้วยการลงทุนแบบ passive income นะครับ เพราะแบบเป็นเงิน เงินที่เราได้ แต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นเงินด้านที่หนึ่งตามโรเบิร์ตอิซายากิ คุณพ่อสอนลูกรวยเนี่ยที่เขาเขียนตำราเนี่ยครับเดี๋ยวนี้เขาก็ คนสมัยใหม่เนี่ยเขาเข้าไปอ่านตำราพวกนี้นะครับเขาก็จะรู้ว่าไอ้เงินที่เราได้มาเนี่ยเป็นเงินด้านที่หนึ่งนะครับเงินด้านที่หนึ่ง พอเงินด้านที่สองเนี่ยเป็นเงินที่เกี่ยวกับ การทำนู่นทำเนี่ยการทำขนมก็ได้อย่างอย่างบ้านผมทำขนมเนี่ยถ้าใครติดตามในเฟซเนี่ยเมื่อวานทำบานาฟี่นะครับเป็นขนมที่เกี่ยวกับ อาจจะมีกล้วยหอมนะครับราดด้วย นมเนยผงอะไรช็อกโกแลตนะครับว่าก็ทำอันนี้เป็นเงินได้ที่สองซึ่งมาจาก การทำรายได้เล็กน้อยเงินด้านที่สามก็กิจการที่ลงทุนที่ผมจะว่าเนี่ยถ้าผู้เกษียณแล้วมันก็อาจจะลงทุนเราจะรู้ว่าเออเราจะลงทุนด้านไหนเรื่องการท่องเที่ยวอะไรไปดูนโยบายของรัฐบาลครับแล้วก็ดูเรื่องของงบประมาณด้วยเขาปีนี้เขามีงบลงทุนขนาดไหนนะครับ ส่วนเงินด้านที่ห้าครับ passive income อาจจะลงทุนในหุ้นในอสังหาริมทรัพย์อะไรประมาณนี้เราก็ต้องสนใจในเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับบางทีมันจำเป็นนะครับอย่างที่ผมบอกอะเงินมันมีสี่ด้านครับ สำหรับวันนี้ผม ก็มีเรื่องที่จะมาให้ทราบนี้ก็ขอให้ติดตามนะครับเช่นเรื่องของ ภัยคุกคามว่ามีอะไรบ้างนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของการปฏิรูป การปฏิรูปประเทศนะครับ ก็จะมีเรื่องยุทธศาสตร์เรื่องการปฏิรูปเรื่องแผนพัฒนาเศรษฐกิจซึ่งจะแบ่งเป็นตอนๆตามเรื่องนะครับก็ขอให้ติดตามแล้วกันนะครับผมจะย่อๆมาให้ฟังเพราะท่านอาจจะไปติดตามไม่ไหวแล้วครับแผนการปฏิรูปอะไรนะมีเป็นร้อยๆหน้า ไม่ไม่ไหวครับเดี๋ยวผมจะแกะออกมาให้นะสกัดมาขอให้ติดตามนะขอบคุณมากครับ